หนึ่งศูนย์สองจุดสี่ การจัดการ package ในกลุ่มของ Debian ในกลุ่มนี้สำหรับ System Admin ที่ใช้งานกลุ่มของ Distro ที่เป็น Debian นะครับ ก็จะเรียนรู้คำสั่งพื้นฐานในการใช้งานได้แก่คำสั่ง dpkg เราจะได้เรียนรู้คำสั่ง apt-get คำสั่ง apt-cache และคำสั่ง aptitude Lab หนึ่งศูนย์สองจุดสี่ ในหัวข้อนี้จะพูดถึงการบริหารจัดการ package ในกลุ่มของ Distro ที่เป็น Debian เราทำการทดสอบบน Ubuntu สิบสองจุดศูนย์สี่ ที่ได้ติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วนะครับ คำสั่งแรกนะครับที่เราจะใช้งานคือคำสั่งที่ชื่อว่า dpkg นะครับคำสั่งที่ชื่อว่า dpkg นะครับ enter นะครับคำสั่ง dpkg ถ้าเราอยากจะถ้าเราเริ่มต้นในการเรียนรู้คำสั่งทุกคำสั่งในใน Linux ปกติเนี่ยครับ จะมีคำสั่งที่เป็น help ให้เราอ่านนะครับ ผมแนะนำให้อ่าน help นะครับ โทษทีครับ ต้องลบๆนะครับ help enter เราก็จะเห็นการใช้งานคำสั่งนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เช่นเราบอกว่าลบ i นะครับ ก็คือเราต้องการติดตั้ง install package นะครับ หรือคำสั่งลบ l นะครับ เพื่อจะอะไรครับ list ดู package นะครับว่ามี package อะไรอยู่บ้างนะครับ ก็มี สอง แบบครับ ลบ l ใหญ่กับ l เล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ คราวนี้มาดูครับ ขออนุญาตเคลียร์หน้าจอครับ Ctrl L dpkg ลบ l เล็ก vim นะครับ เรากำลังดูอะไรครับ เรากำลังดูว่า package นะครับที่ติดตั้งของเรามี package นี้หรือไม่นะครับ มี package นี้หรือไม่นะครับ มีแล้วยังนะครับคำตอบก็คืออ่ายังไม่มีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าบอกว่า vi version ก็ยังไม่มีนะครับนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราสั่งคำสั่ง vi vim เข้าไปนะครับ Ubuntu ก็จะบอกว่า package หรือโปรแกรมนี้นะครับ มันอยู่ใน package อะไรบ้างให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้ง package หรือไม่ ถ้าเราติดตั้ง package เราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าผมอยากรู้ว่าแต่ละคำสั่งอยู่ใน package ไหน เช่นผมอยากรู้ว่าคำสั่ง bin slash ls นะครับเนี่ยคำสั่งเนี้ยครับ อยู่ที่อยู่ใน package ใด เราก็ใช้คำสั่งลบ s ลบ s ทำอะไรนะครับ ให้ไปดู help นะครับ เลื่อนไปดูนะครับคำสั่งลบ s ทำหน้าที่ search นะครับ นี่คือ search search อะไรครับ ค้นหา package ของไฟล์นะครับ ที่เป็นเจ้าของเห็นไหม package ที่เป็นเจ้าของไฟล์นั้นๆ ตอนนี้เราสั่งหาว่าลบ s slash bin slash s คือ package ที่เป็นเจ้าของคำสั่งนี้นะครับคำตอบที่ได้คือ package ที่ชื่อว่า coreutil นะครับ coreutil หากเราต้องการอยากจะรู้นะครับว่า information ของแต่ละ package นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ บางที package ก็เป็น package ซึ่งเยอะนะครับ เยอะแล้วก็เราก็ต้องต้องอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว package เนี้ยมีอะไรบ้าง เราก็ต้องขอดู information นะครับ dpkg นะครับลบ p core util นะครับ เมื่อเราสั่งคำสั่งนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ จะได้ข้อมูลของตัว package นะครับ เป็นข้อมูลที่ท package ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจนะครับ เช่น ชื่อ package ระดับความสำคัญนะครับ มีความจำเป็น priority คืออะไรไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่ได้ ไซส์ขนาดไหนนะครับ original มาจากใครเป็นคนทำ package นี้นะครับ ผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลก็คือคนดูแล package นี้เป็น Ubuntu Developer นะครับ ถ้าอยากจะดูบั๊กของโปรแกรมนี้ว่าใช้งานโปรแกรมนี้ coreutil มีบั๊กอะไรบ้าง bug report เป็นอย่างไรก็ดูได้ package นี้เป็น System Architect นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ หกสิบสี่ บิต มี dependency หรือ library ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ มี เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ ดูว่า package นี้ sum นะ เอ็ม ดี ไฟว์ sum มีอะไรนะครับ ถูกต้องตามตัวเลขหรือไม่นะครับ ก็มี สอง ชุดนะครับ ชุดของการตรวจสอบของ เอ็ม ดี ไฟว์ แล้วก็มีของ ชา วัน นะครับ อย่างนี้ ถ้าอยากจะรู้ที่ของตัวเว็บไซต์นะครับ ที่ข้อมูลทั้งหมดของโปรแกรมก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นลบ p ก็คือการ print ขอดู information นะครับ ขอดู information คำสั่งในตัว dpkg นั้นเนี่ยนะครับ มีคำสั่ง ดูว่ามีคำสั่งย่อยอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมพิมพ์ dp Ctrl L ทีนึงก่อนนะครับ dpkg enter tab tab นะครับ ลองดูคำสั่งนี้ครับ reconfig เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวช่วยให้เรานะครับ ตัวช่วยให้เรา เช่น reconfig ตามด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า postfix นะครับ นี่เป็นตัวโปรแกรม mail นะครับ อ่า postfix ยังไม่ install นะครับ เราติดตั้ง package นะครับ apt-get install postfix นะครับนะครับก็ติดตั้ง package ทั่วไปนะครับติดตั้งแบบ no configuration ก่อนนะครับ นี่เป็นการเรียนรู้การใช้งานคำสั่งโดยพื้นฐานนะครับ ไม่ใช่เป็นการติดตั้งหรือว่าเรียนรู้ในการติดตั้งตัวใช้งาน Postfix ให้เราลองกลับไปใช้ command เมื่อกี้อีกครั้งครับ เห็นไหมฮะ ในคำสั่งของ dpkg นั้นเนี่ยมีประโยชน์มาก เพราะว่าสามารถที่จะเรียกใช้งานตัว install config นะครับ หรือการติดตั้ง config ได้ เราสามารถติดตั้ง config ได้จากคำสั่งตัว dpkg reconfig ได้เลย ถ้าเกิดสมมุติว่า package นั้นมีการติดตั้งด้วยลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ โดยการใช้อย่างที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่าการเป็นกราฟิกเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เป็น จี ยู ไอ แต่เป็นที่เรียกว่าเป็น buffer นะครับ เป็น text buffer เพราะนั้นเราก็เป็น frame buffer นะเราสามารถที่จะใช้งานพวกนี้ได้ก็สะดวกนะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ